สำหรับสวนมะนาวโห่ลุงสิริของเรานะครับผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับอยู่ที่ตำบลบางนกแขวกอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมกิจกรรมการท่องเที่ยวของเรานะครับผมว่าลูกค้าสามารถมาเที่ยวชมที่สวนมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับมาดูเรื่องของการปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปนะหรือว่าจะมาเก็บผลสดๆในสวนก็ได้นะครับที่ร้านจำหน่ายสินค้านะครับก็มีสินค้าหลากหลายให้เลือกชิมช็อปกันนะครับผมนอกจากนั้นนะครับเรามีร้านคาเฟ่เบเกอรี่ที่เมนูทุกอย่างเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ให้ได้มาชิมมาทดสอบกันนะครับผมซึ่งร้านคาเฟ่เนี่ยจะเปิดทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับผมนอกจากนั้นนะครับผมที่สวนเราเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำนะครับผมเราจะมีเรือนำเที่ยวนะครับบริการฟรีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับผมพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวที่โบสถ์คริสต์ใกล้ๆกันอีกด้วยนะครับถ้าหากใครสนใจพิมพ์ว่าสวนมะนาวโห่ลุงสิริใน Facebook และเข้าไปดูข้อมูลกันได้เลยนะครับ
ที่สำคัญที่นี่คืออาหารที่ใช้เลี้ยงอาหารปลาให้น้องพูดตรงนี้หน่อยมะพร้าว
โอเคครับผม นะครับผมอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับผมก็คือที่ริมแม่น้ำของเราเนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถมาเพลิดเพลินนะครับผมให้กิจกรรมให้อาหารปลาได้ด้วยที่สำคัญอาหารปลาของเราทำจากมะพร้าวนะครับ
โอเคค่ะ